คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ 2 to Fun Game Dream of Macau ไป เที่ยวทิปกันหน่อย งบ 22K ใส่ไปเลยที่ 4,500 มา กิ้ง มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผย10 นาฬิกา 10 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียนเฮ้ยมันเข้ากันพอดีเต๋าหนึ่งดิครับรออะไรโอ้โห ไม่ได้เฉย นาฬิกามาแถวแรก มีหน่วงๆนะโอเคได้ตัวคูณเพิ่ม มีหน่วงๆเล็กน้อย
太好運啦！
แต่ขอให้แตกอะหน่วงไม่หน่วงไม่ว่ากันกระเป๋า ขอกระป๋องกระแป๋งง่าขอกระป๋องกระแป๋งง่า ไหลไหม เอมาอยู่ แล้วก็น่าจะจบ
好到冇得頂啊！
นั่นไงขอกระป๋องกระแป๋งง่ากูจะเอาไปขอทานนะ เรียบร้อยนะจะว่าอะไรนะ โอ้ย โอ้ ว้าวไม่ยั้ง7 รอบหลังนี่คือเกลี้ยงครับ ไปต่อ ข้างๆนี่ก็เป็นตู้สล็อตเลยนะใช่ไหม น่าใช่อะ Dream of Macau K A2 สวย ใช้ให้หมดใช้ให้หมดวายอ่ะใช้ให้คุ้มหน่อย อย่าให้มันเสียของเข้าใจเปล่าเออ
哇！太好啦！
ไปถึงกับต้องร้องขอชีวิตคอยดู ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวเชียว เจมาต่อครับเจดิ แล้วจะไปยังไงวะ Q1 เฮ้ย K2
哇！
รออะไร
太好運啦！
ตึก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 13ไม่ได้เฉย 10 10 10โอ้ แต่ละตัวที่มึงเปลี่ยนมานี่เนาะ A3 ครับช่องโคตรเยอะเลย Y มาเฮ้ยชิป2ชิป2กับ5ชิป2ไม่ลงอ่ะชิป5มาแล้วอ่ะ
嗯，好到冇得頂啊！
สวย ไหลไปไหลไป ชิป13โชว์ อด2รอบสุดท้ายครับ ชิป1 K2 ครับชิป1 K2 ครับ ไม่ค่อยคอมโบเลยวะ แล้วก็จบ อีหยังวะ ไปต่อ บวกมานิดนึง นิดหน่อยนิดหน่อย อย่างชอบ0 บาทโชว์ไป ทำให้เด็กมันดู โอ้โห A2 ไม่ลงเฉย J เถอะ J 2ตัว สวย เอา K1 มาครับ
哦，
13
哇
เคลียร์ช่อง
哇，太好啦！
11โอ้ สงสัยต้องเจอไม้ 7,500 เต๋ามาไหมพี่เต๋า J3 ดิรออะไร J3 ดิรออะไร เป็น โอ้โหแต่ละตัว เฮ้ยไม่ได้โอ้โหเต๋ากับชิป เสียดายว่ะ มา คุยกันไม่รู้เรื่องใช่ปะ เต๋าครับ พี่เต๋าลงเถอะครับพี่เต๋านั่นแหละเอาชิปเอา10มา
哦，
คิว1ไอ้บ้าเอ้ย
太好啦！
เต๋า1 K3 ก็ยังไม่ได้อีก โห10กับ K แถว3สวย เอาเต๋า1มา คูณ6แล้วเอาเต๋า1มาครับ ขาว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 นั่นแหละ ขาวขาวกลมๆอวบๆชิปสามมา วายแน่นๆไปดิ นาฬิกากระเป๋าสีน้ำเงินเนี่ยแถวแรกลงมา เป็นรถ นาฬิกาเอ้ยก็ใช่กระเป๋า โอ้โหเป็นนาฬิกาแทน เฮ้ยเป็นกระเป๋าโอ้เป็นอะไรมั่วหมดแล้วแต่ตอนนี้จังหวะนี้ยาวไปก่อน เอากระเป๋ามา เอากระเป๋ามา นี่ต้องร้องขอชีวิตแบบนี้ให้มันรู้ซะบ้าง
太好運啦！
จะให้ใครหมดนักหนาชิป3คิว3สวยเก็บตัวคูณไป ชิปหายไปไหนวะ
都冇得頂啊！
ขอกระป๋องกระแป๋งอ่ะ13รู้เรื่องนะ เคเอ้ยไม่ใช่10กับคิว
哇！
อะไรวะ
哇，好勁啊！
หูเก่งอ่ะ <laughs> บอกแล้วว่าต้องร้องขอชีวิต อย่าให้พี่ต้องขึ้น ยาวเลยทีเนี้ย เต๋าตัวเดียว เฮ้ยเจได้ต่อเอาชิปมาดิ เอาชิปหนึ่งมาดิ เอาชิปหนึ่งมาดิรออะไร ไอ้บ้า
啦！
สองรอบ ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อยนั่นแหละ นั่นแหละจัดไปต่อนั่นแหละ เอาเจเอาชิปลงมา อย่าให้พี่ต้องขึ้น เสียดายว่าเต๋าเต๋ออะไรเต็มไปหมดเลย
哇，簡直係冇！
บ่นอะไรวะ <laughs> เรียบร้อยดีครับแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ